สนับสนุนโดย CP เบลล่าร็อกค่าสัมผัสใหม่ของรสชาติสไตล์อิตาเลียน กับบริการสุดประทับใจชั้น 9 โซนเฮลิกซ์ เอ็มควอเทีย ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีทางการแพทย์จะสามารถพัฒนาต่อยอดไปได้อย่างก้าวกระโดด รวมถึงการมีบุคลากรทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ สามารถดูแลรักษาคนไข้ได้เป็นอย่างดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น โรคร้ายบางชนิดก็ไม่อาจรักษาให้หายขาดได้ จึงเป็นเหตุที่ทำให้เราต้องหัดปรับตัวเอง และรับมือที่ต้องใช้ชีวิตร่วมกับโรคร้ายต่างๆ เหล่านี้ให้ได้ค่ะ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับโรคไตกันค่ะ ว่าจะมีความยากง่ายมากแค่ไหน ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ที่สำคัญนะคะก็คือควรจะควบคุมโรคประจำตัวของตัวเองให้ได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหรือความดันด้วยการไปหาคุณหมอเพื่อตรวจติดตามการรักษา แล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างสม่ำเสมอ สิ่งที่จะช่วยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการเรื่องของควบคุมอาหารค่ะ โดยเฉพาะการจำกัดอาหารเค็ม ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะทำอาหารรับประทานเองที่บ้าน แต่หากมีความจำเป็นจริงๆที่ต้องไปรับประทานอาหารนอกบ้าน ก็ควรจะหลีกเลี่ยงการปรุงรสไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วน้ำปลาหรือว่าเกลือเพิ่มเติมจากที่เป็นอยู่นะคะ ส่วนการจำกัดอาหารอื่นๆ อย่างเช่นอาหารโปรตีน ผลไม้หรือว่าผักบางชนิด ก็คือขึ้นอยู่กับระยะของไตวายเรื้อรังของผู้ป่วยในขณะนั้น รวมถึงปริมาณน้ำที่ควรดื่มในแต่ละวัน ซึ่งควรจะปรึกษาคุณหมอโรคไตของท่านนะคะ ที่ไปติดตามการรักษา และที่อยากจะเน้นย้ำเป็นพิเศษสิ่งสุดท้าย ก็คือควรจะระมัดระวังเรื่องของการใช้ยาที่มีผลต่อไต ก็จะช่วยทำให้ชะลอการเสื่อมแล้วก็ป้องกันไตวายเรื้อรังเพิ่มเติมได้ค่ะ
ถึงแม้ว่าทุกวันนี้หลายๆ คนจะยังมีสุขภาพที่แข็งแรงและสบายดีอยู่ แต่เราก็ไม่ควรมองข้าม และละเลยการดูแลตัวเองอย่างเด็ดขาด เพราะในอนาคตนั้นไม่มีความแน่นอน รวมถึงโรคภัยไข้เจ็บก็เช่นกันค่ะ ทางรายการจึงหวังอย่างยิ่งว่าทุกๆ คนจะนำเกร็ดความรู้เหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ดูแลตัวเองและคนรอบข้าง ให้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรง และไม่เป็นโรคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ ER อีซี่รูม กันแล้วนะคะคุณผู้ชม ถ้าหากคุณผู้ชมมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวาน หรือมีคนใกล้ชิดที่ป่วยด้วยโรคนี้ คุณผู้ชมคงทราบกันดีค่ะ ว่าการดูแลเรื่องอาหารการกินเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของผลไม้ค่ะ ถ้าหากเรารับประทานอย่างไม่ระมัดระวังนะคะ แน่นอนค่ะอาจจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงขึ้นได้ค่ะ วันนี้ฟ้าเลยมีความรู้เรื่องผลไม้ที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าผลไม้ที่ฟ้าจะแนะนำนั้นมีอะไรบ้าง เรามาทำความรู้จักกับโรคเบาหวานสักเล็กน้อยนะคะ
ถ้าถามว่าโรคเบาหวานจริงๆแล้วคืออะไร ก็ตอบได้เลยค่ะว่าโรคเบาหวานคือภาวะที่ไม่สมดุลของฮอร์โมนในร่างกายที่ชื่ออินซูลิน ซึ่งมีหน้าที่ในการนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์เพื่อเผาผลาญให้เป็นพลังงานในการดำเนินชีวิตของคนเราค่ะ แต่เมื่อใดที่อินซูลินเกิดความไม่สมดุล นั่นคืออาจจะมีน้อยไม่เพียงพอต่อความต้องการทำให้การพาน้ำตาลเข้าไปในเซลล์ไม่ได้ จึงตกค้างอยู่ในกระแสเลือดมากเกินไป เราเรียกง่ายๆว่าการขาดอินซูลินนั่นเองค่ะ หรือถ้ามีมากแต่ไม่ออกฤทธิ์ตามปกติ จะเรียกว่าภาวะดื้อต่ออินซูลิน เบาหวานถือเป็นโรคเรื้อรังชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีผลต่อสุขภาพของผู้ป่วยในระยะยาว คนที่เป็นเบาหวานโดยทั่วไป มักจะละเลยในเรื่องของอาหารการกิน และการควบคุมอาหาร รวมถึงไม่ค่อยใส่ใจกับการออกกำลังกาย การใช้ยารักษาเพียงอย่างเดียวจะไม่สามารถควบคุมเบาหวานได้นะคะ ดังนั้นการควบคุมอาหารและรู้จักเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมในปริมาณที่ถูกสัดส่วนกับความต้องการของร่างกาย ถือเป็นวิธีหนึ่งในการรักษาและป้องกันโรคเบาหวานได้ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าผลไม้ที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานมีอะไรบ้างและควรรับประทานในปริมาณเท่าไหร่ค่ะเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะนั่นก็คือแอปเปิลเขียวค่ะแอปเปิลเขียวนะคะคุณผู้ชมเป็นผลไม้ที่เหมาะกับผู้ป่วยโรคเบาหวานอย่างมากเลยค่ะเพราะสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดให้ลดลงได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะว่าในแอปเปิลมีเส้นใยอาหารค่ะที่ละลายในน้ำได้ที่เราเรียกกันว่าเพคตินนะคะอยู่ในปริมาณสูงค่ะและเจ้าเพคตินเนี่ยแหละค่ะจะช่วยดักจับกับไขมันแล้วก็ช่วยลดระดับน้ำตาลและไขมันในเลือดนะคะปริมาณที่แนะนำค่ะคุณผู้ชมคือแอปเปิลเขียว1ลูกเล็กนะคะหลังอาหารค่ะ ผลไม้ตัวต่อไปที่ฟ้าจะแนะนำค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือฟักทองค่ะมีงานวิจัยจากนักวิทยาศาสตร์จีนค่ะคุณผู้ชมพบว่าน้ำตาลโพลีแซคคาไรด์ที่ตรึงอยู่กับโปรตีนภายในเนื้อของฟักทองนะคะสามารถออกฤทธิ์ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดีค่ะซึ่งน้ำตาลดังกล่าวนี้นะคะจะละลายได้จากน้ำที่เราคั้นออกมาจากผลของฟักทองนั่นเองค่ะดังนั้นการดื่มน้ำฟักทองก็สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะคุณผู้ชม ต่อกันด้วยผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงปรี๊ดอย่างฝรั่งกันบ้างนะคะคุณผู้ชมฝรั่งเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากค่ะคุณผู้ชมช่วยป้องกันโรคหวัดและกระปิดและกระเปิดช่วยลดไขมันในเส้นเลือดป้องกันความดันโลหิตสูงคุณผู้ชมคะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะว่าฝรั่งเป็นผลไม้ที่มีใยอาหารสูงกว่าผลส้มถึง70เท่าเชียวค่ะโดยที่ระบบย่อยอาหารของเราจะทำการดูดซึมไฟเบอร์ที่เรียกว่าเพคตินนะคะทำให้เรารู้สึกอิ่มง่ายขึ้นค่ะนอกจากนั้นเนี่ยในเนื้อสีขาวของฝรั่งแล้วก็เปลือกสีเขียวของฝรั่งนะคะยังมีคุณสมบัติเป็นกรดอ่อนๆค่ะช่วยให้การย่อยอาหารของเราเนี่ยง่ายขึ้นอีกด้วยปริมาณของฝรั่งที่แนะนำต่อวันสำหรับผู้ป่วยเบาหวานก็คือ 10-15 คำค่ะ และผลไม้ชนิดสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมคือกล้วยค่ะ กล้วยค่ะคุณผู้ชมนับว่าเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์ที่สมบูรณ์แบบที่สุดชนิดหนึ่งเลยค่ะโดยในกล้วยนั้นจะมีวิตามิน B1 และ B2 ที่ช่วยในการเร่งเผาผลาญน้ำตาลและไขมัน นอกจากนั้นยังช่วยฟื้นฟูร่างกายจากความเหนื่อยล้าได้อีกด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีตัวเกลือแร่ที่เรียกว่าโพแทสเซียมค่ะที่ช่วยในการขับโซเดียมออกจากร่างกายผ่านทางปัสสาวะนะคะซึ่งโซเดียมเนี่ยจัดว่าเป็นหนึ่งในตัวการที่จะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงได้ค่ะและถ้าหากว่าร่างกายของเรานะคะมีปริมาณของโซเดียมสูงมากเกินไปก็จะส่งผลให้เกิดการบวมของร่างกายได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะคุณผู้ชมในกล้วยก็ยังมีแร่ธาตุที่สำคัญก็คือแมกนีเซียมค่ะที่ช่วยควบคุมความดันของเลือดแล้วก็เส้นใยอาหารที่มีอยู่ในกล้วยนะคะส่งผลให้ระบบการขับถ่ายในแต่ละวันของร่างกายของเราดีขึ้นค่ะโดยปริมาณที่แนะนำต่อวันนะคะถ้าหากเป็นกล้วยหอมกล้วยหักมุกเราแนะนำให้รับประทานมื้อละครึ่งผลค่ะแต่ถ้าหากเป็นกล้วยไข่หรือว่ากล้วยน้ำว้านะคะสามารถรับประทานได้1ผลเต็มๆค่ะนอกจากผลไม้4ชนิดที่ฟ้าแนะนำคุณผู้ชมไปในวันนี้แล้วนะคะอันที่จริงยังมีผลไม้อีกหลายชนิดค่ะที่ผู้ป่วยโรคเบาหวานสามารถรับประทานได้แต่เราจะต้องรับประทานในปริมาณที่จำกัดนะคะ ยกตัวอย่างนะคะคุณผู้ชมเช่นผลไม้รสหวานจัดอย่างมะม่วงสุกหรือว่าเงาะสามารถรับประทานได้มื้อละ6คำค่ะ ในส่วนของผลไม้รสหวานปานกลางเช่นลิ้นจี่องุ่นหรือสับปะรดรับประทานได้ 8-10 คำและผลไม้รสหวานน้อยเช่นชมพู่แก้วมังกรสามารถกินได้ 10-15 คำค่ะ ข้อควรระวังที่สำคัญนะคะสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานที่สำคัญที่สุดค่ะในเรื่องการเลือกรับประทานผลไม้นั่นก็คือควรจะเลือกรับประทานผลไม้แบบสดนะคะคุณผู้ชมไม่ควรผ่านการถนอมอาหารค่ะต้องระวังเป็นอย่างมากเลยโดยเฉพาะผลไม้อบแห้งนะคะเพราะเราพบว่ามีปริมาณน้ำตาลที่สูงมากค่ะ ที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมถ้าหากคุณผู้ชมป่วยเป็นโรคเบาหวานการหมั่นไปติดตามดูแลกับแพทย์อย่างสม่ำเสมอรวมถึงการหมั่นออกกำลังกายและก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะช่วยรักษาและก็ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้เหมาะสมค่ะคุณผู้ชมคะ พอหันมาดูเวลานะคะตอนนี้ก็สายแล้วค่ะถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดยังไม่ได้รับประทานอาหารเช้าฟ้าว่าต้องรีบกันหน่อยแล้วนะคะและถ้าหากคุณผู้ชมเนี่ยยังนึกไม่ออกว่าจะรับประทานอะไรดีฟ้าขอแนะนำเมนูง่ายแสนง่ายอย่างเมนูไข่ตุ๋นค่ะ เมนูนี้นะคะคุณผู้ชมทำได้ไม่ยากเลยค่ะเพียงแค่คุณผู้ชมตีไข่ปรุงรสตามใจชอบใส่น้ำลงไปผสมตีไข่จากนั้นก็นำไข่ไปนึ่งค่ะ เคล็ดลับความอร่อยของเมนูนี้นะคะอยู่ที่การเลือกไข่ไก่นั่นเองค่ะอย่างไข่ไก่ที่ฟ้าเลือกใช้ในวันนี้เป็นไข่ไก่สด CP เบอร์ 2 นะคะสดจากฟาร์มมาตรฐานค่ะแถมยังสะอาดเพราะมีการตรวจสอบทุกขั้นตอนซึ่งเขาล้างทำความสะอาดทุกฟองค่ะทำให้เรามั่นใจได้นะคะเพราะว่าเลี้ยงในฟาร์มระบบปิดค่ะ เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้เมนูไข่ตุ๋นแสนอร่อยอิ่มท้องแบบแคลอรี่เบาๆด้วยนะคะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ ช่วงหน้าฟ้ายังมีสาระดีๆทางสุขภาพรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ การใส่เสื้อสีดำกลางแดดจัดเป็นเวลานานอาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ค่ะ
1. ใช้ร่มหรือหมวก ER อีซี่รูม